คณิตศาสตร์คหกหกศูนย์จุดศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งศูนย์ข้อที่หกจำนวนนับสองจำนวนมีผลคูณเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดผลหารเป็นแปดจงหาผลบวกของจำนวนทั้งสองสมมุติตรงนี้ต้องสมมุติ
มันคือ A
ให้จำนวนคือ A และ B สองจำนวนน่ะ A และ B A คูณ B เป็นเท่าไหร่
เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด A หาร B เป็น
แปด
แปดเพราะฉะนั้น A เดียวก็คือ แปด B ใช่ไหม
ใช่
เอา A มาแทนนี่เลยเอาขึ้นมาแทนนี่เลยก็เป็น แปด B คูณ B เท่ากับ
เท่ากับ A
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดตรงนี้ก็จะเป็น แปด บี ยกกำลังสองใช่ไหม
ใช่
เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบ
B ยกกำลังสองก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดย้ายแปดมา
หารสอง
เออเป็นเท่าไหร่
แปดสองแปดหนึ่งแปดเก้า
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดหารแปด
เป็นเท่าไหร่นะตะกี้
แปดหนึ่ง
สิบหก สิบหก
แปดหนึ่งแปดแปดอะไรได้สี่สิบแปด
สิบหก
สิบหก B ยกกำลังสองได้เท่ากับสิบหกเลขอะไรคูณกันได้สิบหก
สี่
B ก็เท่ากับสี่
ทำไมเขาไม่ตอบอ่ะ
B เท่ากับสี่เมื่อ B เท่ากับสี่ B เท่ากับสี่เอามาใส่ตรงนี้ก็ได้ใส่ตรงนี้ก็ได้ง่ายดี
A ส่วน B
A ส่วน
B
สี่เท่ากับแปดใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้น A เท่ากับเท่าไหร่
แปดคูณสี่
แปดคูณสี่คือสามสิบสองใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาถามว่าอะไรจงหาผลบวกของจำนวนทั้งสองก็คือเอา A
สามสิบสอง
บวกกับ B ก็เท่ากับอะไร
สามสิบสองบวกสี่
สามสิบสองบวก
สี่
สี่เป็น
สี่สามสิบหก
ตอบ
หรอ
ข้อเจ็ดร้านขายเครื่องเขียนขายปากการาคาเท่ากันทุกด้ามและยางลบเท่ากันทุกก้อนยางลบราคาเท่ากันปากการาคาเท่ากันถ้าหนูนีซื้อปากกาสิบด้ามและยางลบห้าก้อนเป็นเงินเก้าสิบห้าบาทและหนูนาซื้อปากกาแปดด้ามและยางลบเจ็ดก้อนเป็นเงินเก้าสิบเจ็ดบาท แล้วหนูนุชซื้อปากกาสิบสองด้ามและยางลบแปดก้อนเป็นเงินกี่บาท
ปากกาบวกยางลบ
สมมุติสมมุติสมมุติให้ปากกาเป็น A ปากกาเนี่ยเป็น A ยางลบเป็น B ใช่ไหม
ใช่
ปากกาสิบด้ามก็เป็นเท่าไหร่นะ
เป็นแปดเอ้ยสิบ
สิบด้ามสิบด้ามก็เป็น
สิบเอ สิบเอ
สิบ A บวกกับยางลบห้าก้อนก็คือ
แปด
ห้า บี
เอาทุย
ใช่ไหมมันเป็นเงินเท่าไหร่
เป็นเงิน
เก้าสิบห้า อันที่สองอันที่สอง
หนูไม่ใครขอไปเลย
เป็นเท่าไหร่นะ
เป็นแปด
แปด A บวก
เจ็ด
เจ็ดบีเป็นเท่าไหร่
บี บวก เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดเอาด้านนี้บวกกันเอาด้านนี้บวกกันตรงนี้ก็จะเป็น สิบ A บวก ห้า บี บวก แปด A บวก เจ็ด บี ตรงนี้ก็เป็น เก้าสิบห้า บวก เก้าสิบเจ็ด ตรงนี้ สิบ A กับ แปด A เป็น
เป็นสิบแปดเอ
สิบแปด A ห้า บี กับ เจ็ด บี เป็น
ห้าบีกับเจ็ดบี
เป็น
สิบสอง
สิบสอง
บี
บี เป็นเท่าไหร่
สามสิบบี
เก้าสิบห้าบวกเก้าสิบเจ็ดเป็นเท่าไหร่นะ
สองทดหนึ่ง
เก้าสิบห้า
หนึ่งร้อย
บวกเก้าสิบเจ็ดเป็น
เก้าสิบสอง
เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบสองทีนี้ก็ถาม สิบสอง A บวก แปด บี เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่
อ่า
เอคืออะไร
เอาง่ายๆเนาะเราจะทำจากสิบแปดให้เป็นสิบสองทำจากสิบแปดให้เป็นสิบสองทำไง
สิบแปด
หารด้วยหกหารหารด้วยหกคูณด้วยสองได้ไหมสิบแปดหารหกคูณสองได้สิบสองไหมสิบแปด
สองสองหกไหม
คูณสองส่วนหก ได้สิบสองไหม
หกสามสิบแปด
หกสาม
เท่ากับหก
สามสอง
ไม่ได้อะ
ฮะไม่ได้ใช่ไหมต้องคูณด้วยอะไรต้องคูณด้วย
ไม่ ต้องคูณด้วย
คูณ
เท่าไหร่
สี่ สี่
ยี่สิบสี่
ต้องคูณด้วยสี่ใช่ไหม
ใช่
คูณด้วยสี่ใช่ไหมเนี่ย
อืม
หก สาม สิบแปด สาม สี่ สิบสองต้องคูณด้วยสี่ส่วนหก ใช่ไหม คูณด้วยสี่ส่วนหกมันจึงจะได้ สิบสอง ใช่ไหม
ใช่
อ่าลองนี้สิบสอง สิบสอง สิบสองคูณด้วยสี่ส่วนหกได้แปดไหม
หกสองศูนย์สองสี่ได้แปด
หก สอง สิบสองได้แปด อ่าได้แปดเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้
หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง
หนึ่งร้อยเก้าสิบสองก็คูณด้วย
สี่ส่วนหก
สี่ส่วนหกได้เท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบแปด
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท ปากกาสิบสองด้าม ยางลบแปดก้อนเป็นเงินหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทตอบ อ่ะมาดูข้อแปด กำหนดอัตราค่าจอดรถในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเป็นดังนี้ หนึ่งชั่วโมงแรกจอดฟรี จอดไม่เกินสามชั่วโมงคิดยี่สิบบาท จอดไม่เกินสี่ชั่วโมงคิดสี่สิบบาท จอดเกินสี่ชั่วโมงขึ้นไปคิดชั่วโมงละห้าสิบบาท จอดเกินสี่ชั่วโมงชั่วโมงต่อไปคิดชั่วโมงละห้าสิบบาท คิดชั่วโมงละห้าสิบบาท ไอ้สี่ชั่วโมงแรกอ่ะสี่ชั่วโมงแรกอ่ะ คิดสี่สิบบาทแต่ถ้าจอดเกินสี่ชั่วโมงชั่วโมงต่อไปคิดชั่วโมงละห้าสิบบาท เศษของชั่วโมงคิดเป็นหนึ่งชั่วโมงเช่น
ใบมันก็ได้ตัวเนาะ
ยี่สิบนาที มันจะเป็นหนึ่งชั่วโมง
ใบมันอ่อนๆตัวน่ะเอาเลย
สิบนาทีก็นับเป็นหนึ่งสมมติว่าสมมติว่าจอดรถไว้ห้าชั่วโมงสิบนาทีมันก็กลายเป็นหกชั่วโมง
ใบอันใด
เพราะไอ้สิบนาทีเนี่ยคิดเป็นชั่วโมง เข้าใจไหม
เข้าใจ
ห้าชั่วโมงยี่สิบนาทีไอ้ยี่สิบนาทีนับเป็นหนึ่งชั่วโมงก็เป็นห้าเป็นหก เป็นหกชั่วโมงอย่างนี้อ่าทีนี้เรามาดู เรามาดูจอดรถตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นเวลากี่ชั่วโมง
หกชั่วโมงสี่สิบนาที
ก็ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์
ก็คือเจ็ดชั่วโมง
ใช่ไหม
ใช่
ลบด้วย สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ เป็นเท่าไหร่เนี่ยศูนย์ลบศูนย์ ห้าลบหนึ่งเป็น
หกแล้ว
สี่ เป็นหกชั่วโมงสี่สิบนาที
สี่ เท่ากับเจ็ดชั่วโมง
เท่ากับ มันก็คือสี่สิบนาทีคิดเป็นหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นมันก็คือ
ชั่วโมง เจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมง เจ็ดชั่วโมง สี่ชั่วโมงแรกจอดไม่เกินสี่ชั่วโมงคิดสี่สิบบาท สี่ชั่วโมงแรก คิด สี่สิบบาท จอดเกินสี่ชั่วโมงใช่ไหมตอนนี้
ใช่
เพราะมันเจ็ดชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงที่เกินน่ะไอตัวชั่วโมงที่เกินน่ะคิดชั่วโมงละห้าสิบบาทเกินไปกี่ชั่วโมง
เกินไปสามชั่วโมง
เพราะฉะนั้นก็เป็น เกิน สามชั่วโมงก็เป็นเท่าไหร่นะสามคูณห้าสิบใช่ไหม ก็เท่ากับ
ร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นค่าจอดรถ ค่าจอดรถเท่าไหร่นะ
ค่าจอดรถเท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ตอนนี้ค่าจอดรถเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
เมื่อซื้อสินค้าครบหนึ่งพันบาทขึ้นไปแต่ไม่ถึงสองพันอะไรวะ
อ่าทีนี้ซื้อสินค้า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเอามาดูซื้อสินค้า ซื้อสินค้า หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ส่วนลดค่าจอดรถสี่สิบบาท เราซื้อ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ใช่ไหม
ใช่
ไม่ถึง สองพัน เพราะฉะนั้นจะได้ลดเท่าไหร่
ลดสี่สิบบาท
อ่าเพราะฉะนั้น ได้ส่วนลด สี่สิบ บาท
มันก็คือร้อยห้าสิบ
จ่ายค่าจอดรถ เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบลบสี่สิบเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทตอบ
เศษของชั่วโมงทำไมเขาไม่บอกว่าเป็นนาที
ข้อเก้า นักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งขายผักบุ้งมัดละยี่สิบบาท แต่ละมัดหนักแปดขีด มัดละยี่สิบบาทแต่ละมัดหนักแปดขีด นักเรียนชั้นป หก ขายผักบุ้งได้เงินแปดร้อยบาท ได้เงินแปดร้อยบาท แปดร้อยบาท ขายได้กี่มัด
แปดร้อยบาทขายได้สี่สิบมัด
มัดละยี่สิบแสดงว่าขายได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
สี่สิบ
ขายได้สี่สิบมัดใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามัดละยี่สิบ มัดละยี่สิบ หนักเท่าไหร่
หนัก ห้าขีด <laughs> แปดขีดดิ
มัดละแปดขีด
แปดสี่
สี่สิบมัดหนักทั้งหมดเท่าไหร่
สามสิบสองสามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบขีด อ่า อ่าต่อไปปอ่ะปห้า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 ขายผักบุ้งได้น้อยกว่านักเรียนชั้นปหกอยู่สิบเจ็ดมัดป
ลบลบ
ห้าขายได้น้อยกว่านักเรียนชั้นปหกอยู่สิบเจ็ดมัดแสดงว่าคือ
ยี่สิบสามมัด
สี่สิบ ปหกขายได้สี่สิบใช่ไหม
ใช่
ปห้าขายได้น้อยกว่ากี่มัดนะ
สิบเจ็ดมัด
เพราะฉะนั้นเป็นเท่าไหร่
ยี่สิบสามมัด
ยี่สิบสามมัด
ขายผักบุ้งได้มากกว่า
ยี่สิบสามมัด ยี่สิบสามมัด หนักเท่าไหร่
น่ะอืมแปดพัน
หนักเท่าไหร่
แปดแปดอะไรอะแปดสองสิบหกสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบเจ็ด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 
เท่าไหร่
แปดเจ็ด
น้องไปคิดอะไรนะ
น้องไม่หาร
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ขีด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ขีด อ่ะทีนี้มาดูชั้นป สี่ ชั้นป สี่ ชั้นป สี่ ขายผักบุ้งได้มากกว่าสองเท่าของผักบุ้งที่นักเรียนชั้นป ห้า ขาย
ได้อยู่ห้ามัด
อยู่ห้ามัด สองเท่า แล้วก็มากกว่าอีกห้ามัด
สองสาม
สองเท่า ป ห้า ขายได้เท่าไหร่
ปห้าได้ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม คูณสองเท่า
สอง
แล้วก็อยู่ห้ามัด ก็บวกเข้าไปอีกห้ามัด
เป็น
ใช่ไหม
ใช่
ขายได้มากกว่าชั้นป ห้า สองเท่า อยู่ห้ามัด
เป็น
ก็ยี่สิบสามคูณสองบวกห้า
ห้าสิบเอ็ด
เป็นเท่าไหร่นะ
ห้าสิบเอ็ด
ตัวนี้เป็น
เป็นหกเอ้ยเป็นเป็นเป็นยี่
สี่สิบหก
สี่สิบหกเป็น
สี่สิบหก บวกห้าเป็น
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด มัด ห้าสิบเอ็ด มัด หนักเท่าไหร่ ห้าสิบเอ็ด มัดเนี่ย
ห้าสิบเอ็ดคูณแปดสี่ร้อยแปด
ฮะ
สี่ร้อยแปด
สี่ร้อยแปด สี่ร้อยแปดขีด
จงหาว่านักเรียนชั้นป สี่ ถึงป หก ขายผักบุ้งได้รวมกันทั้งหมดกี่ขีด
เอา ง่ายมากเลย เอารวมกันที่ เอา รวมกันที่ เอา
สองทับหนึ่งเขียนไว้ดีกว่าพูดเล่น
ทั้งหมด เก้าร้อยสิบสอง ขีด อ่า ตอบ ข้อสิบ ถ้าจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวรอบรูป ยี่สิบ หน่วย สี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันอาจจะ อาจจะ
อาจจะไม่เท่ากัน
ด้านอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้ ใช่ไหม
ใช่
แต่ด้านตรงข้ามมันต้องเป็นไง
เท่ากัน
เท่ากัน ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน มีความยาวรอบรูป ยี่สิบ หน่วย มีความยาวรอบรูป ยี่สิบ หน่วย และมีพื้นที่มากกว่า ยี่สิบ ตารางหน่วย โดยให้ด้านแต่ละด้านมีความยาวเป็นจำนวนนับ ไม่เป็นจุดทศนิยมไม่เป็นเศษส่วน พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เป็นไปได้มีทั้งหมดกี่ค่าอ่ะถ้านี้ยาว A ตรงนี้ก็ A ใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้ B ตรงนี้ก็ต้อง B ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้น A บวก A บวก B บวก B ก็เท่ากับ ยี่สิบ ใช่ไหมคือ สอง เอ บวก สอง บี เท่ากับ ยี่สิบ ใช่ไหม
ใช่
อ่า
สอง
สองวงเล็บ
บวก A บวก
A บวก B เท่ากับ
ยี่สิบ
ยี่สิบ ใช่ไหมเพราะฉะนั้น A บวก B ก็คือ
เท่ากับยี่สิบสอง
ยี่สิบส่วนสอง ก็คือ
สิบ
สิบ A บวก B ต้องเป็น สิบ เท่านั้นอ่า
หนึ่งบวกเก้าหนึ่งบวกเก้าเลย
A บวก B พื้นที่ A บวก B A เป็นหนึ่ง B ต้องเป็น
เก้า
เก้าพื้นที่เป็นเท่าไหร่
เก้าหนึ่งเก้า
เป็นเก้าพื้นที่ต้องมากกว่ายี่สิบตารางหน่วย
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้แต่มันไม่ใช่สี่เหลี่ยม
A เป็นสอง B เป็น B เป็นอะไร
B เป็นแปด
แปด แปดพื้นที่เป็นอะไร
สิบหก
สิบหกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ A เป็นสาม B เป็น
เก้า
A B เป็นอะไรมันต้องเป็นอะไรเนี่ย A บวก B ต้องเป็นอะไร
มันต้องเป็นแปดเนาะแปดไม่ใช่มันต้องเป็นเจ็ดสิ
เออเจ็ดพื้นที่เท่าไหร่
เจ็ดแปดสามยี่สิบเอ็ด
ฮะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดได้ไหม
ได้
พื้นที่มากกว่ายี่สิบเอาได้ A เป็นสี่ B เป็น
โอ้โห
หกพื้นที่เป็น
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ได้ A
สามห้า
เป็นห้า
ห้าห้า
B เป็น
ห้า
ห้า
มันซ้ำกันได้ด้วยเหรอ
เป็นเอาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไง
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่
พื้นที่เป็นเท่าไหร่
ทำไม
ยี่สิบห้าได้ A
ว่าแต่
เป็นหก B เป็นสี่ซ้ำเดิมละซ้ำเดิมแล้ว
มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันจะมีได้แค่กี่ค่า
ห้าค่ะ
มันจะมีได้แค่
เอ้ยสามค่ะ
สามค่า
แมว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 คืนตูแล้ว
ตอบ